ลงทะเบียนได้นะคะลงทะเบียนกับน้องเสื้อไก่ กิจกรรมวาดเซรามิกนะคะ สามารถที่จะทำวาดเองแล้วก็ฟรีนะคะทำแผนที่วาดบนชามก็ฟรีนะคะ วาดลวดลาย ยี่สิบ นาทีรับไปเลยค่ะ
ลองทำไหมครับพี่
ถ้าทำด้านนี้นะคะ ลงทะเบียนที่น้องใส่เสื้อไก่นะ สี่สิบท่านสุดท้ายสำหรับกิจกรรมวาดลวดลายบนชาม
หมดหมดนี่อยู่นี่คนไฟ
สามใบค่ะแถมหนึ่งใบ มีอะไรที่ยังไม่ได้เอา เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันถูกอ่ะมันปล่อยจากตะกี้ไปพูดไง มาพอมาอ่านพอเนี่ย เปิด ชมสาร ดีจาก แม่มีขบวน
ฝั่งด้านของโรงพยาบาลแดนไซบูธก็จะเริ่มจากวัดปงสนุกนะคะ ส่วนทางฝั่ง ถนนนะคะก็จะวัดจากเริ่มจากพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะก็จะได้นำทุกท่าน ลอยกระทงพร้อมๆกันนะคะขบวนที่หนึ่งจะตั้งที่ สนามหน้า